ทำไมล่ะคะ ทำไมพี่ต้องพูดว่าลมฝนส่งออนมาให้พวกพี่ด้วย ออนไม่เข้าใจ หญิงสาวผู้เคาะหลายเอ่ยถามภูมิด้วยคำพูดและท่าทางที่สนิทสนมและเป็นกันเองขึ้นกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ภูมิขยับปากจะพูดถึงเชิดสิริส่งต่อไปอีก แต่นบได้เอื้อมมือมาสะกิดที่ท่อนขาในทำนองปลามเอาไว้ซะก่อน ภูมิจึงเบรกคำพูดตัวเองเอาไว้อย่างปัจจุบันทันด่วน แล้วพูดกลบเกลื่อนออกไปอย่างไม่มีพิรุธใดๆทั้งสิ้น ฉันเคยเห็นรูปเธอในหนังสือรายสัปดาห์บ่อยๆนึกไม่ถึงว่าจะมีโอกาสได้ช่วยดาวโป๊ผู้มีชื่อเสียงของวงการภาพยนตร์ไทย ฉันจำเธอได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว โอ้ พี่จำหนูได้ อ่อนประภาอุทานด้วยสีหน้าตื่นเต้น และก็รู้สึกดีใจเหมือนกับดาราหนังทั่วไปที่ประชาชนเดินดินจำตัวเองได้ ระยะนี้รูปของเธอขึ้นหน้าปกนิตยสารรายสัปดาห์เต็มไปหมด ใครไม่รู้จักอ่อนประภาก็เชยเต็มที แต่ฉันต้องยอมรับว่าชุดหนีตายของคุณเก๋ไก๋กว่าทุกชุดที่เคยถ่ายรูปมา ภูมิพูดยอดาวโป๊ออกไปอีก และ 2-3 ประโยคสุดท้ายก็อดที่จะพูดเหน็บถึงร่างอันเปลือยเปล่าของอ่อนประภาซึ่งนั่งอยู่ณบริเวณเบาะหลังไม่ได้ อุ๊ย ชะลอยอ่อนประภาคงจะรู้สึกตัวเองขึ้นมาจึงร้องอุทาน พร้อมกับยกมือขึ้นปิดทรวงอกตัวเองอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ เพราะตั้งแต่นี้กลุ่มจิโกขึ้นมานั่งบนรถ เธอเองก็ลืมไปอย่างถนัดใจว่าชุดเครื่องแต่งกายโดนกลุ่มจิโกผู้หื่นกระหายกระชากหลุดไปจากตัวจนไม่มีอะไรปกปิดเหนือหนังมังสาแม้แต่ชิ้นเดียว ภูมิชำเลืองดูกระจกหลังแวบหนึ่งแล้วพูดเย้าออกมาด้วยอารมณ์ที่เริ่มจะแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ถึงจะเป็นยังไงมันก็ไม่มิด ยิ่งข้างล่างยิ่งไม่มิดใหญ่ แต่ขอรับรองว่าสำหรับพวกฉันจะไม่มีอันตรายอย่างเด็ดขาด ขอให้เธอจงสบายใจได้ คำพูดที่เป็นในๆของภูมิทำให้ดาวโป๊ซึ่งกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังในเวลานั้นของวงการภาพยนตร์ไทย ต้องหนีบท่อนขาตัวเองแน่นกว่าเดิม หน้าตาแดงซ่านไปหมดด้วยความขวยอาย ปากก็ตะกุกตะกักพูดออกมาเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้อย่างกระทันหัน ออนคงจะกลับซอยนั้นไม่ได้เพราะศพของพวกมันขวางถนนอยู่ แล้วก็ออนกล้าแก้ผ้าเดินตากฝนเข้าไปไหมล่ะ ออนพักอยู่กับใครญาติหรือสปอนเซอร์ ภูมิถามอย่างเป็นกันเอง และพร้อมกับเร่งความเร็วของรถเพิ่มขึ้นจากเดิม ออนอยู่คนเดียวออนเช่าแฟลตอยู่ในซอย ออนยังไม่มีสปอนเซอร์หรอกค่ะ ดาวโปรีบปฏิเสธออกไปด้วยน้ำเสียงเร็วปรือ งั้นไปบ้านฉันก่อนกันแล้วกัน ขืนปล่อยกันไปแบบนี้ดีไม่ดีเธออาจจะโดนไอ้พวกจิ๊กโก๋ลุมอัดเป็นรอบที่สอง ภูมิพูดตัดบท แล้วขับรถเลี้ยวเข้าหมู่บ้านกฤษดานครโดยไม่ฟังคำตอบหรือคำปฏิเสธจากอ่อนประภา เนื่องจากฝนยังคงกระหน่ำลงมาเหมือนกับท้องฝารั่ว บ้านใกล้เรือนเคียงจึงไม่ได้โผล่หน้าออกมามองเห็นเหตุการณ์แต่อย่างใด ภูมิจอดรถนบซึ่งตลอดเวลานั่งเย็บริมฝีปากตัวเองนิ่งสนิทก็เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆรออยู่ในรถนี่ก่อนนะ ผมจะเข้าไปเอาชุดนอนมาให้ บ้านของพี่เหรอจ๊ะ น่าอยู่จังเลย ในขณะที่นบเดินหายเข้าไปในบ้าน อ่อนประภาซึ่งมองลอดกระจกรถดูตัวบ้านชั้นเดียวที่ทะมึนอยู่ท่ามกลางสายฝน และเอ่ยปากชมเชยความน่าอยู่ออกมาด้วยน้ำใสใจจริง ไม่ใช่บ้านของฉันหรอกบ้านของเพื่อนเขา ก็คนที่กำลังลงไปเอาชุดนอนให้อ่อนนั่นแหละ ลูกเมียเขาเพิ่งตาย เราอยู่กันสองคน บ้านช่องสกปรกหน่อยนะ ภูมิพูดถึงเพื่อนผู้เคราะห์หลายด้วยความสงสารในชะตากรรม เล่นเอาอ่อนประภาถึงก็นิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ อึดใจใหญ่ๆต่อมานบก็เอาชุดนอนมาให้ถึงในรถ แต่พอดาวโป๊แต่งกายเสร็จสรรพก็เดินตามเข้าไปพักผ่อนในบ้าน ซึ่งขณะนี้แทบไม่ต้องเปิดพัดลมด้วยซ้ำไปเพราะอากาศชุ่มฉ่ำไปด้วยไอเย็นจากสายฝนที่กำลังลงมาอย่างชนิดไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตกเอาง่ายๆ คืนนี้ถ้าไม่รังเกียจอ่อนพักอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน นอนที่ห้องขวามือนั่นแหละเป็นห้องนอนเมียเก่าของพี่เอง นบกล่าวชวนให้อ่อนประภานอนค้างคืนที่บ้านด้วยความเห็นใจ อ่อนว่าจะเป็นการรบกวนพี่มากเกินไป แค่ช่วยให้อ่อนพ้นจากการข่มขืนนั่นอ่อนก็ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณพี่ทั้งสองได้ยังไง และอีกอย่างอ่อนกลัว อ่อนประภาพูดในทำนองขอบใจภูมิกับนบ และสองสามประโยคสุดท้ายหญิงสาวก็ตะกุกตะกักออกมาเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้อย่างกระทันหัน เล่นเอานบต้องพูดโพล่งขึ้นมาด้วยความน้อยใจ อ่อนคงไม่ไว้ใจพวกพี่ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อ่อนกลัวผีค่ะ ดาวโป๋รีบปฏิเสธออกมาทันควันและพร้อมกับสารภาพถึงต้นเหตุที่ทำให้ตัวเธอเองกลิ่งเกรงออกมาตามตรง เล่นเอานบซึ่งยังไม่รู้ว่าภูมิได้เล่าเรื่องการตายของลูกเมียตัวเองให้หญิงสาวฟังหมดแล้ว ต้องหันไปมองหน้าภูมิด้วยความแปลกใจ แต่ก็ยังไม่ทันจะเอ่ยปากถามภูมิก็ชิงรีบอธิบายขึ้นมาซะก่อน อัวเล่าเรื่องลูกเมียหรือให้อ่อนฟังเอง ไม่นึกว่าเธอจะกลัวผี ไม่มีอะไรหรอกนา แฟนพี่กับลูกไม่ได้ตายในบ้าน อาบน้ำอาบท่าแล้วนอนพักผ่อนให้สบาย พรุ่งนี้พี่จะไปส่ง นบพูดปลอบใจอ่อนประภาแล้วบอกให้หญิงสาวอาบน้ำอาบท่าทำความสะอาดร่างกายเพื่อค้างคืนที่บ้าน และหลังจากทำท่าอิดออดด้วยความเกรงใจอยู่พักหนึ่งอ่อนประภาก็ตัดสินใจเดินเข้าห้องน้ำอันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่าหญิงสาวตกลงใจจะพักค้างคืนอยู่ที่บ้านของนบอย่างเด็ดขาดแล้ว หลังจากอาบน้ำอาบท่าชำระร่างกายเป็นที่เรียบร้อย อ่อนประภาก็ออกมาพบชายหนุ่มผู้ที่มีบุญคุณกับเธอซึ่งนั่งละเลียดเหล้าอยู่บนโต๊ะในห้องรับแขก อ่อนประภาก็เลยเข้ามานั่งดื่มด้วยจนกระทั่งเลยเที่ยงคืน ภูมิก็เลยขอตัวเข้าไปนอนก่อนเป็นคนแรก อ่อนไม่ง่วงนอนเลยจ๊ะ นบเอ่ยถามออนประภา พร้อมกับชำเลืองดูหน้าอกหน้าใจอันปราศจากยกส่งที่เต้นละลิกอยู่ภายในชุดเสื้อนอนของหญิงสาวแวบหนึ่ง ออนจะนอนพร้อมพี่นบ หญิงสาวพูดเป็นปริศนา และพร้อมกับทำตาเยิ้มเข้าใส่นบเหมือนกับจะยั่วเย้า เล่นเอานบต้องหลบตามองดูขวดเหล้าด้วยท่าทางเขินๆ ปากก็เอ่ยแก้เก้อออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ อ่อนคอแข็งจัง ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่เมา พี่นบล่ะคะ เมาหรือยัง อ่อนประภาซึ่งหลังจากภูมิขอตัวเข้าไปนอนและขยับเก้าอี้มานั่งเบียดกระแสะกับนบเอ่ยถาม พร้อมกับเอียงศีรษะลงซบไหล่เจ้าของบ้าน พลางทำตาปลือๆเหมือนกับจะง่วงนอน พี่ดื่มเหล้าไม่เคยเมา แต่อ่อนกำลังจะเมา หญิงสาวพูดเสียงอ้อแอ และพร้อมกับขยับหลังมานั่งพิงแผ่นหน้าอกของนบอย่างจงใจ ผมว่าถ้าเมามากก็นอนดีกว่าครับ นบพูดเป็นเชิงเตือนสติอ่อนประภา พี่นบประคองออนไปส่งที่ห้องสิคะ ออนเดินไม่ไหว ออนประภาพูดทั้งที่หลับตา นบก็เลยต้องพยุงออนประภาขึ้นยืนเดี๋ยวพาประคองเดินเข้าไปส่งถึงเตียงนอนอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ หลับให้สบาย พี่ไปละ ฝันดีนะครับ นบกล่าวอำลา พร้อมกับทำท่าทางจะออกจากห้องที่ตัวเองสละให้หญิงสาวนอนค้างคืน แต่อ่อนประภากลับกวัดแขนกอดคอ แล้วดึงร่างของนบแรงๆจนเสียหลักลงกลิ้งลงไปนอนที่นอนในสภาพนอนทับกันพร้อมๆกับที่อ่อนประภาได้กระซิบกระซาบพูดขึ้นที่ริมใบหู ตั้งแต่อ่อนเกิดมาไม่เคยนอนคนเดียว อ่อนกลัวผีพี่นบต้องนอนกับอ่อนนะคะ กระซิบไม่กระซิบเปล่า มือทั้งสองของอ่อนประภาก็ยังผละออกจากต้นคอของนบ แล้วควานสเปะสปะไปตามล่าง เมื่อเจออวัยวะบางแห่งซึ่งแสดงออกถึงความเป็นชายก็เกาะกลุ่มเอาไว้อย่างไม่รังเกียจเดียดฉัน เล่นเอาพ่อไม้หมาดๆถึงกับขนลุกเกลียวไปทางล่าง อ่อนกำลังเมานะจ๊ะ นบตะกุกตะกักให้สติอ่อนประภาออกไป ถ้าอ่อนเมาแล้วจะจับของพี่นบได้เต็มไม้เต็มมือถึงขนาดนี้เหรือคะ หญิงสาวกระซิบอย่างยั่วเย้ามือข้างที่สอดหลวมลงไปเกาะกลุ่มอวัยวะส่วนหนึ่งของนบเอาไว้ขยับไปมาอย่างทียิบ เล่นเอาขนาดของมันพองโตขึ้นกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด เล่นเอานบกลายเป็นคนติดอ่างขึ้นมาในทันทีทันใด อ่อน พี่ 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 อะไรคะแค่จับนิดเดียวพี่นบของออนถึงก็กลายเป็นคนติดอ่างไปทีเดียวเหรอคะ นี่ถ้าออนรังแกของพี่นบหนักขึ้นกว่านี้สงสัยพี่นบคงช็อกตายแน่ๆ เห็นไหมแป๊บเดียวก็ได้เรื่อง ปรากฏว่าออนประภาซึ่งดื่มเหล้าเข้าไปหลายแก้วจนกระทั่งมาเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน กลับพูดพลางขยับมือข้างที่เกาะกลุ่มอวัยวะส่วนหนึ่งของนบทียิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนมืออีกข้างก็ควานขึ้นมาสอดหลวมเข้าไปณบริเวณแผงหน้าอกของพ่อไม้หมาดๆแล้วเขี่ยหัวนมเล่นอย่างสนุกมือ เอ๊ะ ของพี่นพทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ พี่เป็นมานานแล้วถ้าผู้หญิงสมยอมพี่จะมาเกิดอาการหดแบบนี้ทุกที แต่ถ้าผู้หญิงป้องกันตัวไม่ยอมง่ายๆเหมือนกับถูกข่มขืนแล้วก็ พี่จะมีอาการสู้ทันที ออนช่วยพี่หน่อยนะจ๊ะ พี่จะเอาผ้ามัดมือมัดปากออนแล้วทำเป็นข่มขืนพี่จะมีความสุขมาก นบสารภาพถึงโรควิปริตที่ตัวเองเป็นอยู่เล่นเอาออนประภาหนักใจ นบจึงเอื้อมมือไปหยิบเศษผ้ามามัดข้อมือหญิงสาวเอาไว้แน่นตึบแล้วตบเปรี้ยงเข้าไปที่ใบหน้าของออนประภาอย่างชนิดไม่ยั้ง จบตอนที่ 7 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ แรงตบของนบไม่ใช่ค่อยๆมันเล่นเอาใบหน้าของดาวโปถึงกับสะบัดเลือด แต่อ่อนประภาก็ไม่กล้าร้องพยายามกัดฟันข่มความเจ็บปวดเพราะสงสารในความวิปริตทางเพศของชายผู้มีบุญคุณกับเธอ ดิ้น ดิ้นแรงๆทำท่าเหมือนกับจะขัดขืนผม พอฟาดฝ่ามือลงเปรี้ยงที่ใบหน้าของดาวโปแล้วนบก็ละละมาลักบอกหญิงสาวให้แสดงท่าทางขัดขืนตัวเองด้วยน้ำเสียงเร็วปลือ อารมณ์ของอ่อนประภาตอนนั้นก็ร้อนฉาไปทั่วร่างอยู่แล้วความใกล้ชิดบวกกับหัวใจซึ่งถูกย้อมด้วยเหล้าเกิดอารมณ์ทางเพศลุกโชนและพร้อมที่จะให้ใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวเฟ้นฟอนเพื่อระบายความล่านของอารมณ์ให้หมดไป ฉะนั้นเธอจึงยอมกระทำตามคำร้องขอของนบแต่โดยดี ตามปกติชีวิตส่วนตัวของดาวโป๊อย่างเธอมิได้บริสุทธิ์ผุดพองอะไรนัก เธอเคยมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการสร้างหรือผู้กำกับการแสดง ทั้งนี้ก็เพื่อจะหาทางสะดวกในอาชีพการแสดงภาพยนตร์ของเธอให้ยืนยงต่อไปเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นภาพยนตร์บางเรื่องที่มีฉากพิศวาสบนเตียงยังโจงครึ่มถึงขนาดร่วมเพศกัน อ่อนประภาก็ใจถึงกล้าแสดงบทดังกล่าวด้วย feeling ที่ทำให้เด็กยก reflex ถึงกับยืนตัวเกร็ง บางคนก็ต้องวิ่งเข้าออกห้องน้ำหลายเที่ยวกว่าการถ่ายฉากสู้ซ่าจะเสร็จสิ้นลง ฉะนั้นก็อีกแค่นอนกับผู้ชายอย่างนบเพียงชั่วครั้งชั่วคราวจึงไม่ได้เป็นของแปลกประหลาดอะไรสำหรับเธอเลย เธอพยายามคิดว่าเสียงของนบคือเสียงผู้กำกับที่กำลังกำกับบทบาทให้เธอแสดงอยู่หน้ากล้องถ่ายหนัง พอขาดคำก็ action ทำเป็นว่าตัวเองโดนผู้ชายข่มขืนทันที อ่อนประภาดิ้นอย่างสุดฤทธิ์ปากก็ขอร้องออกมาอย่างสมบทบาท อาศัยที่เคยแสดงหนังมาแล้วอย่างโชคโชนอ่อนประภาจึงสามารถแสดงบทบาทถูกข่มขืนได้อย่างสนิทแนบเนียน และมันก็เล่นเอาตัวอีทีซึ่งนอนหลับตั้งแต่ครึ่งแรกๆลุกขึ้นมายืนจังก้ายืดคอยาวเปลือยในทันทีทันใด ในช่วงจังหวะดังกล่าวนั้น สายฝนซึ่งกระหน่ำลงมาตั้งแต่หัวค่ำก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเอาง่ายๆ อสุนียบาตที่ฟาดเปรี้ยงลงมาเป็นระยะระยะกลบสัพพะสำเนียงที่กำลังดำเนินอยู่ในห้องนอนของนบโดยสิ้นเชิง หลังคาบ้านที่ชำรุดรั่วอยู่แล้วถูกน้ำฝนรั่วเข้าไปนองเจิงบนที่นอน แต่ทั้งสองคนก็ได้หามีความรู้สึกตัวไม่ ยังคงหายใจลดกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปตามคำลองของมัน นบจึงแก้มัดอ่อนประภาออกเป็นอิสระ พี่เสียใจมาก นบพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความเสียใจในการกระทำของตัวเอง ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ แต่อ่อนอายเพื่อนของพี่มากกว่า อ่อนมากพี่นบออกไปส่งอ่อนที่แฟลตได้ไหมคะ อ่อนประภาขอร้องให้นบไปส่งที่แฟลต อ่อนจะไปทั้งที่ฝนตกอย่างนี้หรือ นบย้อนถาม โธ่ไม่เห็นจะยากเย็นอะไรเลย พี่นบเอารถไปส่งอ่อนก็สิ้นเรื่อง แต่อ่อนต้องขอยืมชุดนอนพี่นบเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไงยังไง 2-3 ชั่วโมงก่อนสว่างอ่อนอาจจะมีความสุขกับพี่นบที่แฟลตนั่นได้อีก คำพูด 2-3 ประโยคท้ายๆของออนประภามันมีความหมายอย่างชัดแจ้งว่าตัวเธอเองบังเกิดความติดอกติดใจและดื่มด่ำในรสสวาทที่นบปลนเปลือให้จนกระทั่งต้องการให้นบไปขังที่แฟลตของเธอเพื่อหาความสุขกันอีก และมันก็ทำให้ชายหนุ่มผู้ซึ่งมีความวิปริตทางเพศตัดสินใจขับรถไปส่งดาวโป๊โดยไม่ได้ปลุกบอกเพื่อนแต่อย่างใด เนื่องจากเป็นเวลาที่จวนจะสว่าง และฝนก็ยังคงกระหน่ำลงมาอย่างเป็นบ้าเป็นหลัง ท้องถนนจึงสว่างโล่งตลอดทั้งสาย นบใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำไปก็ขับรถไปถึงแฟลตที่ออนประภาเช่าอยู่กับเพื่อนดาราตัวประกอบด้วยกัน วันนี้เพื่อนออนติดถ่ายหนังที่เมืองกาญพี่นบอยู่เป็นเพื่อนออนด้วยนะคะ สายๆค่อยกลับ ถึงหญิงสาวไม่ออดไม่อ้อน นบก็ต้องขึ้นไปนอนค้างกับออนประภาอยู่แล้ว และแทนที่จะอยู่จนกระทั่งรุ่งเช้านบขึ้นไปเพียง2 ชั่วโมงเศษๆก็ลุกลี้ลุกลนลงจากแฟลต แล้วขับรถห่อตะบึงขึ้นถนนใหญ่ด้วยความเร็วสูง แทนที่เป้าหมายปลายทางจะอยู่ที่หมู่บ้านกฤษดานคร นบกลับขับรถมุ่งหน้าไปยังบางกะปิจนกระทั่งเห็นสถานที่พยาบาลรักษาผู้ติดยาเสพติดวังทองเหลือง ก็เลี้ยวรถเข้าไปจอดอยู่นอกรั้วเหมือนจะเฝ้ารออะไรสักอย่างหนึ่ง นบขับรถกลับมาถึงบ้านตัวเองก็ปาเข้าไปตั้ง6 โมงเช้า พอเปิดประตูรถเอารถเข้าไปจอดในบ้าน ภูมิซึ่งตื่นขึ้นมาก่อนหน้านั้นไม่ถึง10 นาทีก็ร้องตะโกนถามด้วยความแปลกใจ เฮ้ย ไปไหนมาวะ แต่นบไม่ตอบเขาดับเครื่องยนต์แล้วลงจากรถเดินขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้พลางพูดออกมาเหมือนกับจะอธิบายเหตุการณ์ทั้งหลายแหล่ให้เพื่อนฟัง อ่อนประภาขอร้องให้อ้วไปส่งเธอกลัวผีเมียอ้ว หรือไม่น่าเล่าเรื่องเมียและลูกให้เธอฟังเลย อะไรวะดารากลัวผี ว่าเธออาจจะกลัวผีจับหัวมากกว่า สงสัยเสด็จอีเก้งหรือไปแล้วมั้ง ภูมิพูดเป็นในๆเหมือนกับจะเดาเหตุการณ์ทั้งหลายแหล่ที่ผ่านมาเมื่อตอนกลางคืนได้อย่างทะลุปลุโปร่ง เฮ้ย ไม่น่า อ่อนประภาไม่ได้มีท่าทางอะไรกับอัวในรูปแบบนั้น เธอเคารพหรือมากเธอยังฝากกราบขอบคุณอัวมาถึงหรือเลย นบปฏิเสธและพร้อมกับพูดถึงออนประภาในด้านดีให้เพื่อนฟังด้วยท่าทางที่ไม่มีพิรุธใดๆทั้งสิ้น เลือด มือหรือเปื้อนเลือดไปติดเลือดมาจากไหนวะ บังเอิญสายตาของภูมิชำเลืองมองไปเห็นรอยสีแดงๆเหมือนคราบเลือดติดอยู่ที่มือข้างขวาของนบเข้าพอดี จึงถามออกมาด้วยความแปลกใจ ไม่ใช่เลือดยาแดงต่างหาก ตอนอ่อนประภาวิ่งหนีเจ๊โกหกล้มเป็นแผลที่หัวเขา่า เธอให้อัวใส่ยาแดงให้ ลอกกาแฟกันหรือยัง นบตอบ พลางเช็ดคราบสีแดงที่ติดอยู่กับฝ่ามือตัวเองแรงๆ และสองสามประโยคสุดท้ายก็กล่าวชวนภูมิดื่มกาแฟมันก็จะตัดบทการสนทนาอยู่ในที เอาก็เอา ภูมิซึ่งหิวตะหงิดตะหงิดตัดบทสั้นๆหลังจากดื่มกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดแจงชำระร่างกาย จนกระทั่ง 10 โมงเช้าภูมิจึงชวนนบออกไปกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งตั้งอยู่หน้าซอยสายลมถนนพหลโยธินด้วยกัน ภูมิทิ้งให้นบรออยู่ในรถเกือบ2 ชั่วโมงเต็มๆจึงกลับลงมาด้วยสีหน้าปลอดโปร่งใจ เป็นยังไงบ้างวะ นบเอ่ยถามเพื่อนด้วยความใจร้อนอยากจะทราบเรื่องราว อัวขอลาออกแต่นายบอกว่าคิดดูให้ดีๆนายเห็นใจที่ลูกเมียของอัวประสบอุบัติเหตุไฟคลอกตายหมดทั้งบ้าน นายให้ลาพักผ่อน3 เดือนถ้าครบกำหนดแล้วอยากจะออกก็ไม่ว่า ภูมิพูดถึงนายหรือผู้บังคับบัญชาของตัวเองด้วยความสำนึกในบุญคุณ แต่อัวไม่อยากให้หลือออกจากตำรวจ ในขณะที่เลี้ยวรถขึ้นถนนพหลโยธิน นบก็ออกความเห็นขึ้นมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าไม่ลาออกจากตำรวจอัวก็ไม่มีเวลาจะตามล่าไอ้พวกสัตว์นรกนั่นสิวะ ได้ลาพัก3 เดือนนี่อัวคงกดหัวพวกมันไว้อีกหลายศพ ภูมิคำรามออกมาด้วยดวงตาเขียวปัด เดี๋ยวผ่านรถเลี้ยวเข้าถนนลาดพร้าว เล่นเอานบเอ่ยปากถามด้วยความแปลกใจ จะไปไหนวะ วังทองเหลือง อัวจะไปตรวจสอบรายชื่อตามหมายเลขบัตรผู้รับการรักษายาเสพติดที่แกะได้จากมือของศพเมียอัว ไอ้เฮียนี่แน่ๆที่ฆ่าข่มขืนลูกเมียอัว ภูมิพูดด้วยสีหน้าเครียดๆในตาทั้งสองขุ่นคลักจนนบไม่กล้าสบตาด้วย จากนั้นทั้งสองคนก็นั่งนิ่งไม่ได้พูดจาอะไรกัน จนกระทั่งรถเลี้ยวเข้าไปจอดอยู่หน้าช่องประตูทางเข้าสถานพยาบาลวังทองเหลืองในไม่กี่นาทีต่อมา รถตำรวจ รถปอเต็กตึงก็มี มันมากันทำไมวะ พอเห็นรถตราโล่และรถมูลนิธิปอเต็กตึงจอดอยู่ภายในอาณาบริเวณของสถานพยาบาลวังทองเหลือง ภูมิก็พูดพึมพำออกมาด้วยความแปลกใจ สงสัยจะมีคนตายมั้ง ถ้ามีไอ้รถมูลนิธินี่ไปปรากฏตัวอยู่ที่ไหนแล้วก็จะต้องมีความตายมาเกิดขึ้นอยู่เสมอๆพวกคิดว่าพวกอดยาอาจจะลงแดงตายแน่ๆนบออกความเห็นขึ้นมาตามข้อเท็จจริง และพอสองสหายเข้าไปสอบถามถึงเหตุการณ์ จึงได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่ธุรการซึ่งเฝ้าห้องทำงานสถานพยาบาลวังทองเหลือง โดนคนร้ายบุกเข้ามาเชือดคอตายอย่างทารุณ แปลกจังค่ะ คนร้ายไม่เอาของมีค่าอะไรไปเลย นอกจากทะเบียนประวัติรายชื่อคนป่วยที่มารับการรักษาอดยาเสพติดจากสถานพยาบาลของเราไป เรามีเพียงชุดเดียว ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปทำอะไรของมัน พอเจ้าหน้าที่สาวของสถานพยาบาลวังทองเหลืองเล่าถึงเหตุการณ์ที่คนร้ายเข้ามาฆ่าเจ้าหน้าที่ธุรการ และขโมยทะเบียนประวัติคนป่วยติดมือไปเท่านั้น ภูมิก็หันมาจูงแขนนบเดินเลี้ยวออกจากสถานที่เกิดเหตุ พลางสบถออกมาด้วยความผิดหวัง สวย สวยและยำหมา ไอ้ห่าทำไมกูถึงสวยและยำแบบนี้วะ จะได้ตัวไอ้สัตว์นรกนั่นอยู่แล้วเชียว แต่มันก็น่าแปลกทำไมไอ้ผู้ร้ายถึงเจาะจงเอาสมุดทะเบียนประวัติคนป่วย หรือมันอาจจะรู้ตัวว่าอ้วได้บัตรของมันมา จบตอนที่ 8 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ